มื้อนี้มาตามตำลาวพ่อรี งวดที่ผ่านมาให้ 18 ออก 17 งวดนี้ให้มาแล้ว จะเป็นตัวใด ลองไปติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาถ่ายลาวพัฒนาพอลลี่เนาะ
ครับ
หรือตำลาวเฮาเนี่ยนะมาแบ่งปันพี่น้อง FC เด้อนะครับ วันนี้มีตากล้องกิจจมศักดิ์เด้อตัวนะ น้องปูเด้อนะครับหลานสาวพอลลี่เนาะเป็นผู้ถ่ายให้นะครับแม่ตุ้ยกำลังเตรียมตัว
<chuckles>
อาบน้ำนะครับ เพื่อไปธุระเนาะพอลลี่เนาะ
ครับครับ
เลยให้น้องปูถ่ายให้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ แต่ถือว่า พอลลี่เห็นแล้วเนาะ
ครับครับ
เห็นแล้วเด้อนะครับสำหรับเด็กเล่า
เพราะว่ามีธุระได้เลยฟ้าวเฮ็ดครับ
ฝากเหตุการณ์พี่น้องที่ได้เตรียมตัวไว้เนาะนะครับมื้อนี้มาได้พอลี่ พับก่อนก็ได้พอลี่ท่านเห็นตัวนั้นวะท่านได้เขียนตัวนั้นวะ เออฉันได้เขียนกับพับได้ก็ได้เออ เขียนไป
จัก
วะนี่ท่านเขียนเอาตัวนี้พอลี่เอานี่ เอาจะไปเห็นยากกันพอลี่ เอานะครับพอลี่ท่านพร้อมนะครับเห็นแบบฟ้าวๆนะเอา เพิ่มตัวนี้ก่อน นะครับ นะครับ นะครับเพิ่มก่อน น้องปูดูกล้อง ถามอีกจังนะพอลี่ โอเคนะครับ
เห็นบ่เห็นจุดบ่ปู
เอาอ่านไว้หลายพี่เลขได้แน่เนี่ยหกตัวเนี่ย
เอาอ่านให้ฟังหน่อยมีเลขอะไรมั่ง ลองนักเรียนมึงกันนะ
<laughs> 103674นะครับหลานเด็กไอ้นะครับเลขเด่น16นะครับ เบิ้ล9911เนาะพอลี่เนาะ เอาเห็นชัดเจนนะครับเนาะ
ได้ยินข่าวว่าร้องเพลงม่วนเลยอยากให้อ่านมึงอ่ะนะว่าเสียงสิม่วนคือจัง
เอา
ร้องเพลงม่วนนะ
เสียดายเนาะพอลี่เนาะไอ้ ของหมู่บ้านเนาะ
ครับครับ
ของไอ้งวดวันที่เท่าไหร่ก็ มื้อนี้วันที่11เนาะวันที่9เนาะว่าเขาเนาะ
วันที่9ครับ
เก่าว่าเขานะครับ แก้มือใหม่พอลี่ว่านะครับ
เจ้าของเฮ็ด บ่นั่นเองบ่เอาในหลักเกณฑ์ของเจ้าของ
นะครับเปลี่ยนวิธีการไหมนะครับ
เปลี่ยนวิธีการบ่ได้เอาในหลักเกณฑ์เก่า
ครับผม ก็เป็นนะครับมันการเรียนรู้เนาะการพัฒนา
ครับเรียนรู้ แต่ว่าบัดนี้สิมายึดในหลักเกณฑ์แล้ว มาคิดเบิ่งแล้ว
พอเข้าใจเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
พัฒนาไปเรื่อยพี่น้องนะมันก็ ลองสูตรใหม่น้ำเนี่ยนะครับ <laughs> อันนี้ก็แก้ตัวใหม่เด้อนะครับสำหรับในทางของ พอลี่นะครับ ลาวพัฒนาวันที่10เนาะแม่นว่า
ที่ 10
จะได้พอที่11เนาะ
วันที่11ครับวันที่
11มิถุนายนเด้อนะครับ ก็ เดี๋ยวพอลี่โชว์ให้เบิ่งนะครับ วันนี้ ให้มา6ตัวเนาะพอลี่เนาะพอลี่จำให้แล้วเด้อนะครับ
ครับ
ให้มักๆเลยพอลี่ลองเว้าสู่ฟังก่อนนะครับ
คันให้มักจับคู่นี่ติ มักจับคู่นี่คิดว่าเด่นงวดนี้สิเป็น 1 กับ 6 ครับ
1 กับ 6 เนาะ
ครับ เด่นงวดนี้เป็น 1 กับ 6
1 กับ 6 เด้อนะครับ ตัวเด่น ตัวเบิ้ลนี่มักตัวใดพอลี่เบิ้ล
เบิ้ลนี่มักอีหลีคือ 11
นะครับ
1 เพราะว่า 1 มันเด่นแฮง
เด่นแฮงก่อนเนาะ ครับ เอา จับคู่ตัวใดพอลี่ เว้าฟังก่อนเนี่ย จับตัวใดเว้าฟังก่อน
อ๋อ จับคู่นี่มีไอ้ 64 63 74 34 31 41 ครับ
ครับ
แต่ว่าเด่นของมันนี่เลยเอามาให้เบิ่งว่าเด่นนี่มันเป็น 16 ครับ
เด่น 16 เลยเนาะ มีในชุดหกตัวเขาก่อนเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
เลยมีตัวเด่นให้ตัวหนึ่งพิเศษกว่าหมู่นะครับ
ครับ
เมื่อก่อนพอลี่ให้เด่นตัวหนึ่ง 331 ออก 37 เอา มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้แต่ไม่เชื่อนะพอลี่นะ
ครับ ครับ
เอาสาวเบิ่งใหม่นะครับ อ่ะ พอลี่โชว์เลยครับ
ครับ
ผู้เห็นไหมชัดไหมอ่ะ ถอยจะไม่พอลี่
เห็นชัดบ่
ถอยนะครับ ยังไม่
โอ้ ดีเจ้าได้มือกล้องมาอยู่นี่
นะครับ ตามนี้เด้อนะครับ มีพอลี่จับไป 64 63 74 34 นะครับ 31 41 นะครับ เด่น 16 เด้อนะครับ ตามนี้นะครับ เด่น 16 เบิ้ล 99 11 เนาะ ครับ ก็ถือว่าเลขงามเนาะพอลี่เนาะ นะครับ มักตัวใดก็ตามนี้เด้อนะครับ มีเด่น 1 กับ 6 เลยล่ะ
ไหนผู้ชอบตัวไหนชี้ดูสิ คนเก่งไหม เอาชี้ก็ได้
นี่ชอบ 64 เลขรถนะ
โอ้
นะครับ กับว่าแน่เนาะ เลขลาวเนี่ยมันวนๆ เวียนตัวเลขเก่าเด้ นะครับ ก็ถือว่าชัดเจนตรงแนวทางนะพอลี่เนาะ เอาลงเลยครับ ครับ มักตัวใดก็ลองกันได้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้วเนาะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วธุระเดี๋ยวพอลี่ปล่อยชุดเจาะให้นะพอลี่เนาะ
ชุดเจาะนี่วันที่ 11 อะครับ
เจาะก็คงจะได้เห็น
มื้อนี้ก็ 10 แล้ว
ก็จะได้เห็นชุดรวมน้อยของพอลี่เนาะ
ครับ ไปเรื่องมันยากก่อน ให้มันเบาสมองจักหน่อยกัน
ครับ เบาสมองกันนะ ช่วงนี้ก็เรียกอาจจะบ่นิ่งจักหน่อยนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ
ครับ
แต่ว่าให้แล้วธุระธุรังแล้วคงจะมีสมาธิดีกว่านี้เนาะนะครับ
ครับ
แต่ปานนั้นฮานอยเขาคักอยู่เนาะเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้เนาะนะครับ
ต้องชมผู้จับคู่ ผู้จับคู่นี่เก่งกว่า
ผู้จับคู่ก็โอเคเนาะนะครับ ครับ จับได้ ก็ให้พี่น้องเอฟซีได้ลุ้นนำอยู่นะครับ เลขลาวเนี่ยก็เอานะครับ มันก็คือว่าล่ะนะครับ เขาไม่รู้ธรรมดานะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
แต่ที่เขามาแปดงวดนะครับเพิ่งหลุดสองงวดนี่แหละนะครับ เดี๋ยวค่อยให้เพิ่นมีเวลาดีก่อนนะครับ เพิ่นได้
หลุดนี่หลุดย้อนเหือหลักการใหม่
<laughs> เออ ที่ใหม่เด้
เหือหลักการใหม่ ก็เลยว่าวกกลับมาเอาหลักการเก่าแล้วมาคิดเบิ่งแล้ว
เพิ่นคิดว่า เออ แบบนี้คือน่าจะเข้าดีนะ
ครับ ครับ
เออ เบิ่งสถิติแล้ว เออ น่าจะเฮ็ดแบบนี้ เอามาลองลองเบิ่ง
เฮาเอาสถิติของเขามาบวกมันเลยบ่ดี
บ่ดีเนาะนะครับ
ต้องเอาการถอดรหัสอย่างเดียว
เออ เออ
ครับ
ขออย่างเดียวจะสถิติจับให้
ครับครับสถิติจับให้
นะครับ
เฮาเฮ็ดบ่ถูกต้องซื่อ
เออแต่ว่าโอเปรี่อยู่อาจจะว่าเข้าใจตรงกันเนาะ
ๆครับ เฮาปรึกษากับหมอรวยได้แล้วได้การแล้วบัดนี้
นะครับ
เฮาวางอันนั้นบ่ถูกซื่อ
ก็ถือว่าเอาแนวทางก็ชัดเจนในดอกนะพอลี่เนาะ ผู้ใดรอหาน้อยจอกะร้อย บ่เกินนี่มื้อนี้มื้อเดียว
ครับ
มื้อน่าจะได้เห็นเนาะ
ได้เห็นครับมื้ออื่นได้เห็น
มื้อนี้ก็ ขาดจะน้อยนะครับเนาะ มีน้องปูก็ว่าเป็นตากล้องให้นะสำหรับพอลี่ เป็นไงเป็นตะคือบ่อยากเฮ็ด YouTube อยากเฮ็ดว่า เฮ็ดช่องของวะ
เป็นแต่เรียกออกดีดอกนี่เนาะ
เออร้านสามมาเป็นตากล้องให้เด้อ
เออ
นะครับ อ่ะโชว์เจนึงพอลี่นะครับ อ้าวตัวเลขให้ตาเด้อครบไหม
ครับ
ครบทุกตัวไหมเออนะครับ
ไหนปูอ่านดูสิ อ่านแต่ตัวเลขก็ได้เอา
ตาจับตัวเลขตัวไหนล่ะ มีตัวไหนเนี่ย
เอาตัวจับมีไหม มีคู่ไหนมั่ง
โอ้ยนี่มันลองเทศไปไหน
แม่นบ่เนาะคือบ่ได้ยินเสียงเว้าเนาะบาด
เอ้ยนะเอาแต่ละพี่น้อง
กันห่านเห็นหน้าตาไปเบิ่งอันตอนร้องเพลงมันสิร้องออกบ่เนาะนี่เนาะ
เนาะ
เออ
เอา64ได้นะครับ63 74 34 31 41นะครับ เด่น16เด้อนะครับให้โชคให้มาน้ำในทางพอลี่เนาะนะครับ เลขก็ตามนี้นะพี่น้องเด่น16นะครับ เบิ้ล9911เนาะ เอาลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับวันนี้ชวนคุยกันหน่อยไปบ้านประกาศแทรกมาเนาะ
ครับครับครับ
นะครับ นี่คือการเตรียมตัวสิไปธุระแล้วนะครับ ให้น้องผู้ไทยให้นะครับบ่าวรวยก็ ถ้าน้องเฮ็ดได้ละนะครับ เพื่อว่า พี่น้องจะบ่ได้พลาดโอกาสไปจับคู่เบิ่งถือใจบ่แต่จะได้ไปเห็นภาพรวมก่อนนะพอลี่เนาะ
ครับครับ
แต่ในมื้อเดียวพอลี่ลงเล่าอีกทีนึงนะครับ
ครับ
เพื่อจะได้ชัดเจนเนาะมื้อนี้ก็ ทั้งเฮ็ดทั้งฝากละนะครับฝากไปธุระธุรังแต่ขอพอลี่ไป
การเฮ็ดนี่บ่ได้พาปานใดเด้เพราะว่าเฮ็ดกลางคืน
โอ้ฝากเนาะนะครับ เอาพอลี่ไปธุระธุรังมื้อนี้ก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อนะครับ
ครับ
ไปทางไกลทางไกลมีปัญหาใดไกลผ่านอุปสรรคด้วยดีนะครับให้ ผ่าน สิ่งแนวดีไปเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับผม
นะครับ เอาโชคมาน้ำพี่น้องนะครับโชคมาทุกคนสวัสดีครับ